บทที่ 4 การวางระบบลำดับการทำงาน และการเขียนมาตรฐานการทำงาน Flow and Quality Procedure
ค่ะ ในบทนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงการวางระบบลำดับการทำงานนะคะ หรือว่าเรียกง่ายๆว่า flows นะคะ แล้วก็การเขียนมาตรฐานการทำงานนะคะ หรือว่า quality procedures นะคะ ก็จะเรียกสั้นๆว่า QPs ค่ะ โดยการดูแลผู้ติดเชื้อ HIV และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยมันมีความซับซ้อนนะคะ แล้วก็อย่างที่ได้กล่าวไปหลายครั้งแล้วว่ามันเกี่ยวข้องกับคนที่เยอะจริงๆนะคะ หลายฝ่ายเลยนะคะ เราจะทำยังไงให้ทุกคนเนี่ยทำได้ปฏิบัติได้คล้ายๆกันหรือไปในทางเดียวกันนะคะ ก็มีความจำเป็นมากๆที่ต้องวางระบบการทำงานนะคะ หรือว่า flow ให้เหมาะสมนะคะ แล้วก็การเขียนมาตรฐานต่างๆในการทำงานนะคะ หรือว่า quality procedure ให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็สามารถปฏิบัติได้จริงด้วยนะคะ ไม่ใช่เราเขียนแล้วก็โหมันแบบเวอร์ไปมันทำไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ถูกต้องนะคะ ทีนี้ถ้าสถานการณ์มันเปลี่ยนนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนได้ในแต่ละสถานการณ์นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมายกตัวอย่างนะคะ แล้วก็ทำความรู้จักว่าถ้าเราจะเขียนน่ะมันควรจะต้องทำยังไงนะคะ ทีนี้มาทำความรู้จักนิดนึงว่า flow กับ QP เนี่ยจะใช้ด้วยกันยังไงนะคะ จริงๆเราอ่ะควรจะมีการเขียนมาตรฐานการทำงานแล้วนำ flow ไปประกอบใช่ไหมคะ เพราะมันจะทำให้ดูง่ายแล้วก็รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนเราควรจะต้องไปทางไหนต่อนะคะ ก็สามารถควบคุมประสิทธิภาพได้ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรขนาดใหญ่หรือองค์กรขนาดเล็กนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานเนี่ยอาจจะมีหลายคน มีทำงานเป็นระยะทำงานเป็นกะอย่างเงี้ยนะคะ จะได้แบบไม่ใช่กลางวันทำถูกต้องละ พอเวรกลางคืนอาจจะทำไม่ได้ เพราะว่าแบบไม่มีองค์ความรู้ต่างๆนะคะ ก็ flow หรือ QP เนี่ยควรจะหาได้ง่ายนะคะ อย่างเช่นอาจจะอยู่ในระบบอินเทอร์เน็ตของโรงพยาบาลนะคะ หรือว่าแปะไว้ต่างๆนะคะ ตามโปสเตอร์ตามสิ่งต่างๆสำหรับผู้ต้องใช้นะคะ ทีนี้คำว่า flows เนี่ยบางคนก็จะเรียกว่าเป็น flow chart ก็คือเป็นแผนภาพนะคะที่ใช้สำหรับแสดงลำดับขั้นตอนและวิธีการทำงานเป็นไปตามลำดับนะคะ เริ่มจากจุดเริ่มต้นหรือ start point นะคะ หรือ start เนี่ยไปยังจุดสิ้นสุดหรือ stop point นะคะ หรือตัว stop โดยจะมีรูปภาพสัญลักษณ์ต่างๆ ที่ใช้เขียนแทนขั้นตอนคำอธิบายหรือข้อความทำให้เข้าใจได้ง่ายกว่าและมองเห็นชัดเจนกว่านะคะ ส่วนพอเห็นเสร็จแล้วอาจจะแบบไม่เข้าใจรายละเอียดตรงนั้นนะคะ ผนวกไปกับเอกสารอื่นๆ เช่นมาตรฐานการทำงานหรือว่า QP ได้ค่ะ